สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะครับ เย่ อ่าแล้วแล้วก็เป็น take สองนะ take สองของ Dragonic Overlord นะ เพราะว่าเคยอัดไปแล้วทีนึงนะ แล้วก็ไม่ถูกใจนะฮะสมากึกสมากักเกินไปก็เลยแบบ อัดใหม่ละกัน กัดฟันนะ อัดใหม่แล้วกัน โอเคก็ อ่าเป็น Overlord ที่อาจจะไม่เหมือนกับหลายๆคนนะ เพราะว่ามันเป็น deck ที่ติดธีมนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้ามันติดธีมเนี่ยก็จะติดธีมไว้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นบอกไว้ก่อนเลยว่า deck นี้ไม่ใส่ Waterfall นะครับ ถ้าถ้าจะใส่ Waterfall เดี๋ยวคุณพ่อจะบอกให้แล้วกันว่า ตรงไหนที่จะใส่ Waterfall เอาไปไหนออก แล้วก็ใส่ Waterfall แทนไปไหนนะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวเริ่มคุณพ่อใช้เป็นแน่นอนนะว่าอันดรูก็เป็นเลยทับจั่วนะฮะ อ้าว แปลงร่างเฉย อ่ะคอนเทนต์คอนเทนต์ ดุกมอนนะฮะแปลงเป็นดุกมอน คอนเทนต์คอนเทนต์มาเฉยนะก็โอเค <laughs> อยู่ดีแปลงร่างตอนตอนอัดคลิปเฉยโอเคอยากอยากออกกล้องนะ อ่า Vanguard นะครับเป็น Dragonic Overlord The Great นะก็จะเป็นตัว เล่นหลักตั้งแต่กลางเกมเป็นต้นไปนั่นเองก็ ride แรกจะค่อนข้างปัดเหงื่อหน่อย ปัดเหงื่อปัดน้ำตาหน่อยนะครับใน Standard นะเกรดสามมี force ยืน หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ skill คอนที่ auto ในช่อง Vanguard เมื่อลงสนาม สามารถหา Dragonic Neo Flame จาก drop zone หนึ่งใบลงช่อง rear ได้นะครับ อีก skill หนึ่ง ที่คุณพ่อพูดผิดในรีวิวนะต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณพ่อไปเพิ่มเติมใน description ให้แล้วนะก็ อ่าคุณพ่อบอกในรีวิวว่าเป็น Overlord ตัวเดียวที่ ที่ได้ไม่ลบนะ ซึ่งคุณพ่อจำผิดนะ คุณพ่อไปจำเป็นได้ไม่ลบได้ไงไม่รู้ จริง ๆ มันต้องบอกว่าเป็น Overlord ที่ไม่ต้องตีฮิตก็ลุกได้ตัวแรกนะ skill นะครับ auto Vanguard once per turn เมื่อ unit นี้โจมตี van เมื่อจบการต่อสู้ unit นี้โจมตี Vanguard counter blast หนึ่งทิ้งมือสองใบ ลุกตัวมันแล้วก็ลุก Dragonic Neo Flame นะครับ ได้ลบหนึ่ง ได้ลบหนึ่งนะ แต่ว่า hit ไม่ hit ก็ลุกนั่นเองก็จะต่างกับตัวนี้นะก็ อ่านต่างกับต่างกับตัวนี้นะฮะ Dragonic Overlord เฉยๆนั่นเองก็ ใส่ไว้สี่ใบ ซึ่งถ้าใส่ Waterfall คุณพ่อแนะนำว่าลดไปใบหนึ่งก็ได้นะ เป็นเกรดสามยืน หนึ่งหมื่นสามพัน มี force นะครับ skill active Vanguard rear guard once per turn soul blast หนึ่งนะครับ ตัวมันจะบวกหมื่นอีก skill หนึ่งเมื่อจบการต่อสู้ unit นี้โจมตี hit จะ hit van hit rear ก็ได้ counter blast หนึ่งทิ้งมือสองใบลุกตัวมันเอง ได้ลบลงหนึ่งนะฮะ อย่างที่บอกนะใส่สี่ถ้าไม่ชอบ อยากใส่ Waterfall ใส่ไว้หนึ่งใบได้นะฮะ เอานี้ออกหนึ่งใบแล้วก็เดี๋ยวจะไปลดเกรดหนึ่งเพิ่มอีกใบหนึ่งให้ละกัน แน่นอนนะว่ามันเป็น deck The Great สิ่งที่ต้องใส่มาคู่กับ The Great ก็คือ Dragonic Neo Flame นั่นเองนะครับ เกรดสองพลัง หมื่น shield ห้าพัน นะครับ skill auto rear guard เมื่อ Dragonic เมื่อ Dragonic Overlord The Great โจมตี อยู่ในนั้นจะบวก ห้าพัน ก่อน จะเป็นตี ถ้าไม่มี force ก็ตี หมื่นแปดพัน ถ้ามี force ก็ สองแปด แล้วก็จากนั้นสามารถ counter blast สอง Dragonic Overlord The Great จะบวกอีกหนึ่ง cri จนจบการต่อสู้ จนจบการต่อสู้ ไม่ได้จบ turn นะ จบการต่อสู้เฉยๆ เพราะฉะนั้น สามารถทำให้มันแบก cri ได้ตั้งแต่ไหลตั้งแต่ขึ้นตีครั้งแรกจะเป็น สองแปด สอง cri หรือ สามแปด สอง cri ซึ่งฝั่งตรงข้ามจะกาดเหนื่อยแล้ว เพราะว่ามันสอง cri แล้วก็ถ้ามันได้ cri อีก เราก็ไม่ต้องกดแล้ว มันก็จะตีอยู่ที่ สี่แปด สอง cri แทน ก็ถือว่าเป็น deck ที่ อ่าไม่ อ่า ใช่ มันจะเป็น deck ที่ตีแรงๆได้ให้ van แต่ไม่ไม่ไม่ห้าม พี จี ไม่ห้าม พี จี นะฮะ คุณพ่อใช้ Full Armor Dragon อ่าอ่า ไม่ใช่เด็ก มันชื่อว่า Dragon Full Armor Buster ชอบชอบจำชื่อสลับกัน อ่าสี่ใบเลยนะ มันเป็นหา Overlord นะ เพราะว่าคุณพ่อเล่นแล้วมือมันไม่ค่อยขึ้นเกรดสามแปลกๆนะหรือว่า เพราะว่าคุณพ่อไปเล่นเกรดสามสิบใบบ่อย จนเกรดสามแปดใบเล่นไม่ถนัดแล้วก็ไม่รู้นะ ก็ติดไว้หาของนะฮะ เกรดสองพลังหมื่น shield ห้าพันนะครับ Continue Vanguard rear guard ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard เลย ตัวมันจะบวกสามพันตีหมื่นสามอีก skill หนึ่ง auto Vanguard rear guard เมื่อลงสนาม soul blast สองยิงคู่แข่งหนึ่งใบ และเปิดเจ็ดหา Overlord หนึ่งใบขึ้นมือ เหมือนเดิมอีกตัวหนึ่งที่ลงช่อง van ได้เหมือนเดิมนะก็จะเป็นลงช่อง van ก็จะมีอยู่สองคนให้ใช้นะอีกคนหนึ่งก็จะเป็น Berserk Berserk Dragon นะครับ พลังหมื่น shield ห้าพัน skill บน Vanguard rear guard ไม่ลงสนาม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง retire คู่แข่งหนึ่งใบอ่าถ้าอยู่ในช่อง van ได้จั่วคืนหนึ่งด้วย อีก skill หนึ่งถ้าถ้าเรามี rear มากกว่าคู่แข่ง ตัวมันจะบวกสามพันมันตีหมื่นสามเหมือนกัน สามารถช่วยตีสองครั้งได้ง่ายๆนะฮะคุณพ่อใช้คนนี้สามใบนะ หลายๆคนอาจจะไม่ได้ใส่นะ แต่คุณพ่อคิดว่าใส่ไว้เพื่อเจอ Accel เพราะว่า deck นี้มันไม่ได้ยิงดุแล้ว มันจะเป็นเน้นที่ Overlord ตีลุกแทนมากกว่า เพราะฉะนั้น Accel บางทีมันน่ารำคาญ ถ้าเจอกับ Force นะมันน่ารำคาญก็จะใช้ตัวนี้มาช่วยยิงนั่นเองนะครับ เป็นอ่าจอมเวทมังกรมารคิมนาร่า active rear guard counter blast หนึ่งที retire ตัวมัน คุณเลือกการ์ดคู่แข่งสามใบ แล้วก็ให้คู่แข่ง retire การ์ดที่เหลือทั้งหมด ก็คือเลือกสามแล้วก็อีกที่เหลือโดน retire ทิ้งหมด ก็จะอาจจะสองใบหรือสามใบก็แล้วแต่ว่าเขาปูบอร์ดให้เราเท่าไหร่นั่นเองนะฮะ ติด อ่า Calamity Tower Dragon ไว้สองใบนะ เป็นเกรดหนึ่งพลัง เจ็ดพัน shield หมื่นนะครับ Active Rear Guard Soul Blast หนึ่ง retire ตัวมัน ชี้ van หนึ่งตัวบวก หมื่นห้าพัน แล้วก็อีกอีกแปดใบมันจะเป็นของมันจะเป็นของจั่วนะฮะ เพราะว่า Dragonic Overlord มันต้องการจั่วมากๆนะ มัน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 ไม่มีมือก็เล่นยากนะ ใช้เป็นซาเบลดากอนิวไว้สี่ใบนะฮะ auto rear guard เมื่ออย่างนี้โจมตีฮิตได้เอ้ยไม่ใช่ เมื่ออ่าใช่ auto Vanguard เมื่อมันโจมตีฮิตได้จั่วหนึ่งอีก skill หนึ่งเมื่อ unit คู่แข่งถูก retire ตัวมันในช่อง rear retire ตัวมันและได้จั่วหนึ่งนะฮะ อีกตัวหนึ่งแน่นอนนะว่าเป็นใครไม่ได้นอกจากเอลโมนั่นเองนะฮะ แปดพัน shield หมื่น continue rear guard ถ้ามัน boost มันจะ boost หมื่นหนึ่งบวกสามพันนั่นเอง boost หนึ่งหมื่นหนึ่งพันอีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อคู่แข่งถูก retire การ์ดคู่แข่งถูก rear guard คู่แข่งถูก retire retire ตัวมันจั่วหนึ่งและหงาย dam แค่นี้ trigger trigger จะเป็น cri ห้าใบจะเป็น draw trigger ห้าใบนะฮะ ก็จะเป็น draw พี จี สี่ แล้วก็ draw ธรรมดาหนึ่งใบ แล้วก็แน่นอนนะครับ Overlord ตอนนี้คุณพ่อแนะนำว่าเล่นอย่างนี้ค่อนข้างดีนะ เป็น cri เจ็ดนะครับ ตามที่ช่องตามที่ช่องน้องคนใบแนะนำคุณพ่อมานะ เพราะเขาเป็น main Overlord ไง แล้วก็ อ่า ฮิวสี่นะฮะ โอเค มาเร็วเร็วค่อนข้างเร็วนะ Overlord ไปเร็วๆนะ เพราะว่ามันไม่ได้มี combo หวือหวาหรูหราอะไรนะฮะ แน่นอนว่าขึ้นเกรดหนึ่งถ้าเราได้เริ่มหลัง สิ่งที่สมควรจะ ride คือเลือกได้ก็คือซาเบลนะฮะ เพราะว่ามัน ขู่ฮิตได้ ฮิตจั่ว หรือคุณอาจจะเอาเอลถ้าไม่ได้เจอแคนเผาแคนยิง หรือไปเจอนารุคามิ คุณอาจจะเอาซาเบลมาต่อตูด หรือจะเอาเอลโมมาต่อตูดก็ยังได้นะ ก็ยังไหวอย่างเงี้ย อ่ะ คุณก็เอานี่ตี สิบเอ็ด สิบเก้า สิบเก้า van hit จั่ว ขึ้นสาม ขึ้นสอง ขึ้นสองก็มีแค่สองตัวเลือกแล้ว ถ้ามือคุณถือ Overlord อยู่แล้ว สมมติว่าสมมตินะ สมมติว่าคุณมีทั้งไอคนนี้และไอคนนั้น อยู่บนมือ แล้วมือคุณถือ Overlord แน่ๆแล้วหนึ่งใบ อ่าไอ Overlord ร่างแรกนะอ๋อลืมบอกไป ถ้าคุณจะใส่ ถ้าคุณจะใส่ Waterfall คุณพ่อแนะนำว่าให้เอาไอ้นี่ออกหนึ่งใบนะฮะ ก็จะใส่ Overfall สองใบ อ่า Waterfall สองใบนะ ที่แนะนำนะครับ ถ้าสามใบคุณพ่อไม่ค่อยแนะนำให้ใส่แหละสองใบค่อนข้างโอเค เพราะว่า ทั้ง Overlord The Great ทั้ง Waterfall มันขึ้น ride หนึ่งแย่ทั้งคู่นะ มันต้องขึ้นหนึ่งเป็น Overlord ธรรมดาอยู่ดีนั่นเองนะฮะ มา อ่ะสองกรณีถ้ามือคุณมี Overlord อ่า Overlord แรก ไอเนี่ยไม่ต้องยังไม่ต้อง ride แต่ถ้าคุณไม่มี Overlord แรก ride ไอ้นี่ ถ้ามี Overlord แรกแล้วใช้ไอ้นี่ เพื่อที่จะเอา blast หนึ่ง soul หนึ่งจั่ว retire หงาย dam จั่วสิบสามไม่ใช่สิบ van แล้วอาจจะเอาลงเอลโมอีกใบหนึ่งมาต่อตุ๋ยทีนึงก็ได้หรือจะเอาซาเบลมาต่อตุ๋ยทีนึงก็ได้หมื่น van แค่เนี้ยได้ได้จั่วสองใบแล้วก็ได้ไงได้ได้หงาย dam คืน ขึ้นสามแรกที่บอกนะครับ deck นี้ยังไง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 ก็ต้องขึ้นเป็น Dragonic Overlord นะ force van force ให้ van ก่อนเลย หรือจะ force ข้างก็ได้ deck นี้ยังไงมันมีอยู่สองทางเลือกคือ มันต้องยอมเสีย force ข้างหนึ่งให้ข้าง เพราะว่า Neo Flame แต่ถ้าขึ้น Overlord นี้มาคุณพ่อแนะนำว่าให้ force van ไปเลย แล้วก็ soul blast ก็ได้แล้วแต่ชอบเลย อันนี้อาจจะอยู่ที่ข้ออยู่ที่กลเม็ดของคุณและวิธีเล่นของคุณและมีอยู่สองทางเลือก ถ้าสมมติคุณมีไอ้พวกเนี้ย อยู่บนมือเยอะมากแบบสักรวมๆกันแล้วสักสามใบอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะเอาไอ้ตัวเนี้ยที่มันอยู่บนมือคุณอยู่แล้ว ลง อ่า boost นี่ก็ได้ boost นี่ก็ได้ อ่ะ อย่างเงี้ย ลงลำดับการลงมันจะเป็นแบบนี้นะหนึ่งสองสามไอ้นี่ลงสุดท้าย skill soul blast สอง retire เปิดเจ็ดหา Overlord แล้วก็ซาเบลซาเบล จั่วหนึ่งเหลือ soul ใบหนึ่งถอด soul หนึ่งอ่ะ soul มันต้องหมดแล้วเพราะว่าไอ้นี่มันใช้ soul หนึ่งแล้วนะเมื่อกี้มันต้องถอด soul จากไอ้นี่หนึ่งใบนะ soul มันจะหมดพอดี แค่เนี้ยสองหมื่นสามอาจจะเหนื่อยหน่อยหรืออาจจะไปหาตัวมาช่วย boost อีกตัวหนึ่งอาจจะหาซาเบลมาช่วยหาเอลโมมาช่วย boost อีกใบหนึ่งหรือไปเอาไอ้พวกคิมนาร่าหรือไอ้เจ้านี่มาช่วย boost ก็ได้ ไม่น่าเกลียดก็สักตัวหนึ่งมาช่วย boost ให้มันแรงขึ้นหน่อยหนึ่งอ่ะตีฮิตลุกแล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตีแค่นี้แล้วก็ขึ้นสามอีกรอบหนึ่งอย่างที่บอกไปว่า ขึ้นสามทีหนึ่งก็ต้องขึ้นเป็น Dragonic the Great แล้วและคราวนี้มันจะมีสองตัวเลือกสมมติไอ้ข้างนี้ยังอยู่เหมือนเดิม ข้างนี้คุณต้องให้ force ข้าง เพราะอะไร เพราะว่าถ้าไม่ให้ force ข้างถ้าไม่มีมันมันเป็น deck ที่ต้องให้ force ข้างหนึ่งข้างหนึ่งอัน เพื่อที่จะให้ Dragonic Neo Flame ตี hit ไอ้ตีเข้าเข้า van ไม่งั้นมันจะตีมันจะได้แค่เก็บ rear หรือถ้าคุณจะให้ van ให้ van สองอัน และไอ้ข้างเนี้ย คุณไปหาตัว boost ให้มันตัวหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นในตัวนี้ก็ได้ แล้วเริ่มแรกเลยคุณเอาไอ้เนี่ย ตี rear กด skill ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มี rear เหลืออยู่อันนี้จะบวกสามพันแต่ถ้าไม่กดก็จะตีสิบแปดได้ก็อาจจะไม่กดก็ได้ เพื่อที่จะได้ตีเข้าทุกเลน แล้วก็ van ตี บวก ห้าพัน จากตัวนี้จะ counter blast ไหม counter blast สองบวกคิเป็น สิบแปด ยี่แปด สามแปด สองคิ ตีเสร็จ counter blast หนึ่งทิ้งมือสองใบลุก ลุก แค่นี้แล้วก็เอานี้ตีอีกรอบหนึ่งตี van ก็ได้สิบ สิบแปด แล้วก็เอานี้ตีบวก ห้าพัน จากไอ้นี่ เป็น สิบแปด ยี่แปด สามแปด เหมือนเดิมแต่คีเดียวท่า blast หมด ก็ต้องเหลือสาม blast เพื่อจะเล่นสองท่าเนี้ย เพราะแต่ว่าอาจจะอาจจะได้ trigger เป็น สี่สิบแปด สองคีหรือ ห้าสิบแปด สามคี ก็ได้ แล้วก็เทคหนึ่งได้อาจจะลงข้างนี้แล้วก็ข้างนี้ตีต่อสตาร์ทที่สิบแปดหรือถ้าไม่มีไม่มีฝ่ายตรงข้ามไม่มี rear ก็ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด หรือ สามสิบเอ็ด ถ้าได้หนึ่ง force หนึ่ง trigger ก็ไปลองเล่นดูนะครับ Overlord ก็เหมือนเดิมมันจะเป็น deck ที่เล่นได้อยู่ซึ่งพรีเมียมมันเก่งมากๆ เดี๋ยวคุณพ่อจัดวันนี้เสร็จแล้วคุณพ่อจะได้ไป อัดคลิปนี้เสร็จแล้วคุณพ่อจะได้ไปลื้อแล้วไปลองพรีเมียมนะ แต่ว่า คุณพ่อได้เจอกันแล้วแหละ เจอกับน้องคุณใบเล่นแล้วแหละ ก็ มันเล่นง่ายขึ้นนะมันสามารถ หาของได้ มันสามารถหา Overlord ได้ง่ายขึ้น มันสามารถ ตีแบกขี้รีดกองนู่นนี่นั่นได้นะ ก็ เดี๋ยวรอดูกันละกันนะกับพรีเมียมนะฮะ ก็ ประมาณนี้ละกันกับ deck Standard Overlord นะครับ ไปลองจัดเล่นดูได้นะ อย่างที่บอกนะ Waterfall เปลี่ยนแทนได้สองใบนะ ก็ถ้าอยากใส่ Waterfall ก็ลองไปเปลี่ยนดูได้นะครับ หรือ หลายๆคนอาจจะ หลายๆใบอาจจะไม่ได้ใส่ในนี้นะ ก็ไปลองเปลี่ยนดูได้ละกัน วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะฮะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ